สบายดีพี่น้อง เบิ่งกันสิไปถ่ายเด็กๆกำลังเล่นกันอยู่
ยังมีพิษเหรอ ถ้าเรื่องมีพิษข้าไม่ต่อสู้ด้วยหรอก มันไม่อร่อย ไม่ได้ มันไม่อร่อย
เฮ็ดอีหยังกันฮะ ฮะ ทำ
มันไม่อร่อย
หยอกกันอีกกระทึกอยู่
อร่อย ไม่อร่อย
<laughs>
มันไม่อร่อย ไม่อร่อย ไม่อร่อย สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
โอ้ย
มันไม่อร่อย
นอนหยอกกันอีกกระทึกนึกน้องบ่
มันไม่อร่อยระวังขาดด้วยนะ
อันนี้ กำลังสินั่ง <laughs>
เอ็มกี้นั่งนี่ค่ะแล้วได้นี่แห้งกระซ้ำลงนี่นะ
แม่นบ่ แม่นบ่ขาดแล้วบ่นี่ ขาดตึมแล้วแม่นบ่
ถ้าเขานั่งบนขาดไหน
โอ
นะไปตัดบอกค่อยเบียด
้ บรรยากาศตอนนี้ก็ดีดีพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาเบิ่งแหน่พู้น้ำเต็มอยู่
ถูกเว น้ำยังไม่แห้งอยู่เลย
น้ำยังบ่แห้งลองทำมาลงไปแล่นเล่นน้ำบ่
แต่
ยามมื้อแลง
เล่นเล่นไปตะกี้นะน้องบริเล่นไปลงตกน้ำซะ
อืม เออ
บ่เห็นบ่เห็นน้ำครับ
<laughs>
ไอ้ทับตกจมน้ำ
ระวังเจ็บเด้อ
ตั้งแต่ตัด
<coughs>
บ่ค่อย
เบิ่งแหน่แม่ใหญ่นี่บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้อพี่น้อง แม่ใหญ่
อืม
กวาดอึกกระทึกนึกน้องอย่ามาจูดใกล้รถเด้อ
อาชีพปวดเหงื่อไม่หก
อืมคือสิ มักคักเนาะ
บ วช มันบุญบวช สบายดี
จะแม่นว่ามักกวาดมักปัด
มาตั้ง มาจูบมาคืน ก็ไฟกับเฮียจ้าดูใจยังเผาไฟอยู่
จูดใกล้รถแล้วเด้อยายเด้อ
แก้วมือ เรียกว่าบ่มีไฟ
มีรถ รถจอดใกล้ๆนี่จะจูดใกล้รถแล้วเด้อ
เลาะไปเลาะมากบ่เห็น แล้วขี่ไปกับไฟเขา เหนื่อย
เสียงมีจักจั่นก็ฮ้องแซวๆอยู่
อืม ไปเจ้าก็จัง
จะบ่เมื่อยบ่ยาย แดดก็แดด
บ่เฮ็ด คันบ่เฮ็ดก็อยู่บ่ได้
อืม
มันจะเฮ็ด
บ่เมื่อยบ่เซาเลยเนาะเจ้านี่ นั่งน้อยหนึ่งแล้วก็
เขาเฮ็ดเขายังบ่ไป
อืม ย่างไปอีกเด้อพี่น้อง ในรถเพิ่นก็ รถเบามีก็จอดอยู่นี่ <laughs> ยายมาจูดไฟอยู่นี่ โอ้ยรถก็บ่มีบ่อนจอดจอดนำฮ่มไม้ฮ่มตอกไป น้องทำเล่นอยู่ แม่งขี้ให้เห็นแต่เจ๊อำมาลาเพิ่นแย่ เบิ่งสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ต้นนี้นะมันบ่ทันได้หล่นต้นที่เด็กน้อยกำลังเล่น
เต็มอยู่
ใช่ อันนี้ อืมแย่แล้วเมื่อวานเนี่ย วันนี้นะตกมาพึกๆๆ โหบินลงแซวๆ อืม ไม่ขี้ให้
ยังไงจริงๆนายเป็นพี่กันหนึ่ง
ตายรีบๆ ไปเด้อ
มันคือหง
ไปแม่บอบบี้เอิญนะ ทำ บอบบี้เอิญนะไปไหม
จะเบิ้งนะหง
ใช่
นี่
ไม่ใช่
จะเบิ้งหงนะคือหงเขา
ไม่ใช่ ไม่ใช่หงส์นะ
นั่นคือจะเบิ้งให้
นี่ใช่หงส์
นั่น
อันอันนั้นเป็นปาร์กบ่
เบิ้งเบิ้งจะเบิ้งให้เขานำมาจับนะ
ชื่อเพิ่นว่าหงส์พี่น้อง เป็นหัวเป็นปาก
มันคือ
คือหงส์คักแต่บ่
ต้องพา
ป้าน้องทำขยาว แมงแมงขี้หายกูพึกๆลง
มาจริงจริงนะมัน
โอ้ โอ้
นี่จนเบิด
นี่จนเบิร์ดน้องฝ่าปะ
อุ้ยไข่ดาวไหม
อืมอืมเสียงสะดุน
แหวนทำไม กับต้องแหวนของยี่สเตตัส บอกโอ้ยเขามาถึงนะสเตตัสบอกเคยเป็น
คุณแหละร้องเพลงอีก
ตาไข่ดาวไหม
มันก็บินหนี้เบิดแล้ว
นี่เป็นไรอ่ะบ้า
อย่าสั่นมันอย่าสั่นมัน ปุ๊บ่าวมีกำลังเฮ็ดอิหยังทางปุ๊ เสียงแมงอีแมงจักจั่นนะห้องสนั่นพันพื้นอยู่เนาะ
โอ้ย หนัง จักเหม็น
ไปแล้วสลิบลิบไปไหมฟ้า ไปปุ๊ ไปหาแม่ลอยไป ไปแล้วพี่น้อง <laughs> เด็กๆกับพากันเล่นน้ำห่มไม้ห่มตอกพี่สิแหละ มื้อนี้ก็บ่เอื้อก็ออกมาเล่นนั่งเล่นกับสาวลอยเนาะแล้วก็ถ่ายคลิปไปเนาะพี่น้องแต่ว่าสาวน้อยเพิ่น ตอบคอมเมนต์อยู่บ่เอื้อก็เลยออกมานั่งเล่นกับเด็กๆ เนี่ยบรรยากาศอยู่ บ้านอำมาลา ส่วนยายก็ อยู่ข้างรถนั่นแหละ งุบงอบงุบงอบอยู่นะ เผาใบไม้ใบหญ้าใบตอกไปซะแล้ว บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ใบหญ้าอยู่ตามท้องไร่ท้องนา บริษัทลอย ไปแล้วไปแล้ว อันนั้นบ่มีโอ้ย ภาพมันจะ ก็สิสั่นนี่เด้อพี่น้องบ่เอื้อบ่ได้กดกันสั่น ถือว่ามื้อนี้บ่เอื้อก็ออกมา เล่นนำสาวลอยแล้วก็ออกมาพักผ่อนเนาะพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้มาโดนแต่เก่าก็นอนเล่นอยู่ห่มไม้กับบ่าวแป๊บนี่แหละแต่ว่าบ่าวแป๊บเพิ่นบ่ได้ออกมา <laughs> ก็เลยนอนเล่นอยู่ห่มไม้ผู้เดียวเนาะมื้อนี้ก็ได้ แล้วก็สาวลอยเพิ่นก็ไปอยู่เรือนอำมาลาไปถ่ายคลิปกับบ่าวมีเนาะพี่น้อง บ่เอื้อก็มานอนเล่นอยู่ห่มไม้ เดี๋ยวอั่น บ่เอื้อก็สิได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง เพราะว่า ค่อยค่ำแล้ว ก็สิได้เมือส่องเบิ่งทางโรงงานก่อนว่าเป็นจั่งใด <laughs> เฮ็ดงานกันบ่หรือว่าจั่งใดเนาะมื้อนี้บ่เอื้อก็บ่ได้ อ่า ลงไปช่วยเพิ่นสองมื้อสามมื้อแล้วล่ะที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ เมื่อยพี่น้องพักผ่อนแบบ คือเราบ่ค่อยพักผ่อนได้เพียงพอเดะแบบว่ากลางค่ำกลางคืนก็ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตอบคอมมงคอมเมนต์บ้างอิหยังบ้างจั่งซี้นะพี่น้องแล้วก็ มันก็เลยเฮ็ดให้เพลียเฮ็ดให้เมื่อยบ่เอื้อก็เลย หลังหลังนี้บ่เอื้อก็เลยบ่ได้ลงไปอั่นช่วยเอื้อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน โอ้ยเบิ่ง เบิ่ง สิมาเลียปากอื้อ หมา จักชื่ออิหยัง ตายโลดพี่น้อง <laughs> มามาแล้วสิมาเลียปากโลดโอ้ยหนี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 บ่เอาบ่เอาบ่เอาไป โอเคพี่น้องคลิปนี้บ่เอื้อก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบายไปแล้วนี่มึงเนี่ยมึง เนี่ยนี่ นี่นี่ นี่ เอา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  มักอยู่เด้อหมาหากแต่ว่าสิให้เลียปากนี่บ่เอาเด้อพี่น้อง <laughs> ไป ไปแล้วบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์บ่เอื้อหน่อยเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่เอื้อในคลิปนี้กลับไปแล้ว เบิ่งนี่มานอนเฝ้านี่ โพดโพ